บุรีเลยดีกว่า
ไหน
อ้าวอยากดูใช่ไหมคุณเดชาไม่ได้ไปเมื่อกี้ถามว่าร้อนไหมไปดูเลยดีกว่านะคะว่าจะร้อนขนาดไหนนะคะนี่ก็เอาน้ำมาฉีดอันนี้แหละค่ะกุยบุรีเนี่ยนะคะร้อน
ค่ะ อ๋อเขาเอาน้ำมาฉีดเหรอคะคุณพรพัฒน์ร้อนเหรอคะ อืม
มากๆเลยแต่เขาบอกว่าตอนค่ำเนี่ยอุณหภูมิ สิบแปด องศาพี่ทหารเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือว่ากำลังเอาเกลือเอาแร่ธาตุนะคะขึ้นรถบรรทุกไปที่ได้รับการสนับสนุนจากทีมเหนือล้อค่ะนี่กำลังไป
อ๋อ
เป็นไงที่ผ่านไปเนี่ยนี่ชี้ไปอะไรรู้เปล่าฮะไร่สับปะรดคุณ
แล้วดีใจอะไรอะคะ อ๋อก็ใช่ที่กุยบุรีจะมีไร่สับปะรดเยอะแล้วก็โอ้โห่นี่ทีมงานคุณภาพออกไปยาวเย้ยเลยนะคะไปทำอะไรโป่งช้างเหรอคะ
นี ช่างภาพของเราอื ม อ่าค่ะก็คือว่าไปทำโป่งเทียมให้กับทางช้างเขาได้มีกินกันนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยอาหารที่มีอยู่ตามธรรมชาติเนี่ยแร่ธาตุไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะโอ้ยคนละไม้คนละมือหนึ่งจอบหนึ่งใจนี่เป็นยังไงล่ะมาไทยไหม
อืม ค่ะ หนึ่งใจนะ เอ๊ะ <laughs> ทำไม ทำไมเหมือนคนที่ไปทำไร่สับปะรดแถวนั้น
อันนี้ โอ้โหนี่มีความจำเป็นมากเลยนะคะพี่ทหารเขาบอกว่าระวังมือพังนะครับอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เทเกลือค่ะเทเกลือผสมแร่ธาตุเข้าไปนะคะอ่าเทเกลือพอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งแล้วจริงๆแล้วต้องรอให้ฝนตกด้วยนะถ้าฝนตกปุ๊บเนี่ยและมันจะดูดลงไปในดินใช่ไหมคะแล้วช้างกับสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยมีวัวแดงมีกระทิงเนี่ยเขาก็จะมากินกันนะคะ
ค่ะ อืม อ่าปรุงรส ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วอร่อยป่ะคุณสุวิทย์ได้ชิมไหมคะน่ะ
โอ้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณสวิทแอบไปชิมหรือเปล่าเห็นหายไปอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เออหรือว่าไปแอบทำอะไรไม่รู้
หน้าตาเหมือนไปไปแบกกระสอบมาเลยนะดูจากการแต่งตัวของคุณสุวิทย์
คืออากาศร้อนค่ะก็เลยต้องเอาผ้ามาโพกหัวไว้มันร้อนมากๆนะคะถ้าถ้าเกิดว่าไม่ได้เตรียมหมวกเตรียมแว่นไปให้พอแล้วก็อาจจะมีปัญหากับแดดได้ดิฉันเองยังคอไหม้กลับมาเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มเท่านั้นเองนะคะเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวจะให้ดูว่าช้างเขาออกมานะคะที่เราไปเห็นเนี่ยเสียดายนะคะว่าเห็นแค่สองเชือกแม่ลูกกับอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวก่อนหน้านั้นนะคะเขามาเล่นน้ำกันนั่นแหละน่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อช้างป่า ค่ะโอ้นี่หลายตัวเลยนะคะ
นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง เป็นไงพาลูกมาอาบน้ำดูดูดูลูกเขามุดน้ำสินี่ทีมงานคุณภาพเข้าไปโดยที่ไม่กลัวช้างเหยียบค่ะ
ไม่ได้นัดกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ รอนานไหมคะเนี่ย
น้องตั้ม ฮะรอนานห้าชั่วโมง
โอ้โห
<laughs> รอจนหลับมาคิดดูกันแล้วกันนะคะนี่นี่เขาเล่นนะอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวดูกันเต็มๆอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะอ่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ดีค่ะได้ออกไปข้างนอกบ้างก็ดีไปเจอแฟนรายการแล้วก็ไปเจอชงเจอช้างบ้าง
อืม ที่สำคัญก็คือว่าเอาไปเจอช้างเหรอคะที่สำคัญก็คือว่าไปทำประโยชน์อย่างนี้แหมรายการชอบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวติดตามชมนะคะสำหรับเรื่องของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีไปดูช้างป่าในวันพรุ่งนี้สำหรับคุยโขมงยามเช้าหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนคุยโขมงบ่ายสามโมงค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เมื่อไรที่เราจะพบกัน จะเหลือสักกี่ปี จะเหลือสักกี่วัน ที่ชีวิตฉันจะอยู่ ได้พบและเจอเธอ